คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ ขออนุญาตตามต่อเนื่องนะครับกับ สูตรนี้นะครับ สถิติคือ18งวดมีสะดุด1งวดนะครับ แต่ว่า เนื่องจากสูตรมันเดินมา 17-18 งวดแล้วนะครับ ไอ้ล่าสุดน้ำหลุดจริง แต่ว่าอันนี้เราขออนุญาตตามต่อ นะครับ โอเคครับเรามาดูนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1ตุลาคม63ใช่ไหมกดติดตามด้วยเพื่อที่จะใช้นำเทียบกับสูตร อื่นๆนะครับ ที่ลงให้นะครับ เดี๋ยวจะดูสูตรใหม่เราให้ด้วยนะครับ จะลองดูให้1ตุลาคม63นะครับ ที่ออก8 8 3 7 8 9 3 2ตัวล่าง59นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก10กับหลักหน่วยบวกกันนะครับ9บวก3เป็น12 12บวก7ครับ12 12บวก7ก็เป็น19ใส่9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0บวก5ที่ได้5 5บวก1ที่เป็น6 6คูณ9 6 9 5 14ใส่4 4บวก4ที่เป็น8ได้ แต้ม2ตัวบนครับ9 0 5 6 4 8 9 0 5 6 4 8ครับเรามาดู16ตุลาคม16ตุลาคมครับออก0ออก5 1 5บวก1บวกกันเป็น6ครับได้แต้ม6นะครับ16ตุลาคมครับ16ตุลาคม63นะครับ 5บวก1เป็น5บวก1เป็น6นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก7เป็น13ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก5คงที่เป็น9 9บวก1ที่เป็น10 10คูณ0ก็ได้0นะครับ0บวก4ที่ได้4ได้แต้ม9 3 9 3 4 9 0 0 4นะครับ1พฤศจิกายนนะครับออก404 2ผลออก0 4 0กับ4ได้4นะครับแต้ม4นะครับแต้ม4นะครับ1พฤศจิกายน63นะครับ0บวก4ได้4 4บวก7เป็น11ใส่1 1บวก1ที่เป็น2 2บวก5คงที่เป็น7 7บวก1ที่เป็น8 8คูณ9 8 9 72ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6นะครับได้แต้ม127 826นะครับ16พฤศจิกายนครับออก66ออก661ใช่ป่ะ6บวก1บวกกันเป็น7นะครับได้แต้ม7นะครับ16พฤศจิกายนนะครับ16พฤศจิกายน6บวก1บวกกันเป็น7 6บวก1บวกกันเป็น7นะครับ7บวก7คงที่7บวก7เป็น14ใส่4 4บวก1ที่เป็น5 5บวก5คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1ที่ได้1 1คูณ9ได้9 9บวก4 9บวก4ก็เป็น13ครับได้3ได้4 5 0 1 9 3นะครับ1ธันวาคมครับออก1 0 0 9 9 4 9กับ4บวกกันเป็น13 13ก็แต้ม3ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ย่นระยะเวลานะ1ธันวาคมครับออก99 994ใช่ปะคำนวณออกแต้ม2ตัวบนออกมาได้0 1 6 7 3 7 0 1 6 7 3 7ครับ16ธันวาคม63ออกอะไรออก303 2ตัวบนออก03 03ได้แต้ม3ครับ16ธันวาคมครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้0 1 6 7 3 7 0 1 6 7 3 7นะครับเรามาดู30 0 1 6 7 3 0 1 6 7 3 7ใช่ปะ สักครู่นะเป็นกล้องเอียงเลย โอเค0 1 6 0 1 6 7 3 7นะครับ30ธันวาคมออก28 2ตัวบนออก28 2กับ8 8บวก2เป็น10ได้แต้ม0ใช่ปะอ่ะนี่ดูแต้ม0แต้ม0นะครับแต้ม2ตัวบนนะ ต่อมา30ธันวาคม63นะครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้7 8 3 4 6 0 7 8 3 4 6 0นะครับ7 8 3 4 6 0นะครับเรามาดู17มกราคม64ออก2ตัวบนออก95 9บวก5เป็น14นะครับได้แต้ม4 17 มกราคม 64 นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 127 826 127 826 นะครับ1 กุมภาพันธ์ 64 ออกอะไร 912 307 2ตัวล่าง97 0 2ตัวบนออก 07 ใช่ป่ะ0กับ7ได้แต้ม7นี่แต้ม7ต่อมา1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 450 193 450 193 นะครับ4 450 193 นะครับเรามาดู16 กุมภาพันธ์ออกอะไรออก603 2ตัวบนออก03 03 03ได้แต้ม3ครับแต้ม3อันนี้ที่เข้ามา ต่อมา16 กุมภาพันธ์ครับ16 กุมภาพันธ์ครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออก061 737 061 737 นะครับ1 มีนาคมครับออก538 2ตัวบนออก38 3กับ8บวกกันเป็น11ได้แต้ม1ครับแต้ม1 1 มีนาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้894 559 894 559 นะครับ16 มีนาคมครับออก422 2ตัวบนออก2บวก2 2นะครับ2บวก2เป็น4ได้แต้ม4ครับ16 มีนาคมครับ16 มีนาคมคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้127 826 127 826นะครับเรามาดู127826 1 เมษายนออก270 2ตัวบนออก70 7กับ0บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ครับแต้ม7ต่อมาครับ 1 เมษายน 1 เมษายนครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้450 193 450 193ครับเรามาดู16 เมษายนครับออก100 787 2ตัวบนออก8 7 8 7 7บวกกันเป็น15ครับได้แต้ม5 16 เมษายนครับ100 787 2ตัวละ56นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมานะครับ2 3 8 9 1 5 2 3 8 9 1 5นะครับเรามาดูครับ2 พฤษภาคมครับออก272 2ตัวบนออก72 7กับ2บวกกัน7เป็น8เป็น9ได้แต้ม9ครับต่อมาครับ2 พฤษภาคมครับ2 พฤษภาคมนะครับออก501 272 2 1 8นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้6 7 2 3 7 1 6 7 2 3 7 1นะครับเรามาดูครับ 16 พฤษภาคมครับ16 พฤษภาคมออก579นะครับ2ตัวบนออก7กับ9 7กับ9บวกกัน16นะครับ16 16 16บวก7เป็น23ใส่3 3บวก1ที่เป็น4 4บวก5คงที่เป็น9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0คูณ9ได้0 0บวก4คงที่ได้4ได้3 4 9 0 0 4นะครับ1มิถุนายนนะครับ ออก2 9 2 9 7 2 2 9 4 5นะครับ2ตัวบนออก7 2 7 2 7 2บวกกันเป็น9ได้แต้ม9ครับ1มิถุนายนครับเรามาดู7บวก2เป็น9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก5คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1ที่เป็น3 3คูณ9 9 3 27ใส่7 7บวก4เป็น11ใส่1ได้6 7 2 3 7 1นะครับ16มิถุนายนครับออก6 9 1 8 6 1 2 9 1 7นะครับ6กับ1บวกกันเป็น7ครับได้แต้ม7แต้มตัวไหนก็ได้เลข7ตัวไหนก็ได้มันมีเลข7 2ตัวเลข7ครับแต้ม7 16มิถุนายนครับอันนี้หลุดไป นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตตามนะครับเพราะว่าสถิติมันเดินมา17 18งวด17งวด นะครับ มันอาจจะสะดุดเฉยๆก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู นะครับสักครู่ครับ ล่าสุดมัน ออก713 5172ตัวละออก29ใช่ไหม1บวก7เป็น1 2ตัวบนออก1บวก หลัก10บวกหลักหน่วย1บวก7เป็น8 8บวก7 8บวก7ก็เป็น15ใส่5ได้แต้ม5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก5คงที่เป็น11ใส่1 1บวก1คงที่เป็น2 2คูณ9เท่ากับ18 8บวก4 8 9 10 11 12 12ได้แต้ม2ใช่ไหม ตัวซ้ำก็ตัดออกก็เหลือแต้ม56128นะครับ56128โอเคไหมครับ คือเราเอาไปเทียบได้นะครับนะเทียบร่วม นะครับโอเค นี่เป็นสูตรของแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับนำเทียบร่วมกับสูตร1 2 3ดูนะครับที่ผมลงมาให้18งวดมีสะดุด1งวดนะครับมีสะดุด1งวดโอเคนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ